ก็ต้องกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมของขวัญของขวัญ channel นะ ก็วันนี้เราจะมาสอนทำการแทรกวีดีโอนะครับ การแทรกวีดีโอคืออะไร มันก็คือเหมือนเราใส่ transition นะครับ transition ก็คือแบบนี้ อ่า ก็คือแบบว่าเราจะทำให้คลิปมัน smooth เป็นภาพที่ค่อยๆลดแสงจนมืด แล้วก็ค่อยๆแสงสไลด์สว่างขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ หรือว่ามันจะมีหลายรูปแบบนะครับ transition หรือว่าจะเป็นแบบวิดีโอก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทำแบบวิดีโอนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเรียก transition นะถูกหรือไม่นะครับ แต่ผมก็เรียกมันนี้มาตลอดนะครับ ไอ้ transition ที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะ ก็ไปดูกันเลย ตัวอย่างแบบแรกนะครับ ก็คือแบบนี้
Six months later.
แล้วก็แบบต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มันจะคล้ายๆกันนะ แบบนี้เลย
One weekend of pampering later.
ก็ก่อนที่จะไปดูในคลิปการสอนในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู intro ก่อน ไปเลย โอเค มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็น background color ครับ แล้วก็มาเลือกกันเลือกเลย ผมจะเอาไปทั้งหมดสองอันนะ ก็คือ อันนั้นอันนึงแล้วก็ สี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 นี่อันนึงก็แล้วกันนะ สมมติว่าผมจะใส่ใช่ไหม ผมก็จะมา กดไปที่ layer แล้วก็มาเลือกวิดีโอ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อ่า ลองฟังก่อน ลองดูก่อน กดเข้าไปดู เอานี้ก็ได้ เอานี้ดีกว่า โอเค
Meanwhile, at the Krusty
โอเค เพิ่มลงไป เป็น layer ที่สองใส่ไป แล้วผมก็จะมา ลากมันให้ตรงครับ โอเค ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะดูก่อนเดี๋ยวได้หรือเปล่า
Meanwhile, at the Krusty Krab.
อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปถัดไปนะสำหรับการสอนต่อไปก็อยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ ก็วันนี้
Meanwhile, at the Krusty Krab.
เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ